วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด
เย็นนี้เราไปกิน KFC กันเปล่า
เธอเลี้ยงเหรอ
อืม
เฮ้ย
ไปเปล่า
จะดีเหรอ
ก็ดีดิเฮ้ยเร็วไปเปล่า
ไปดีไปดีเราอยากกินอ่ะ
ไม่อ่านหนังสือกันเหรอพรุ่งนี้สอบแล้วนะ
ก็ไปกินเสร็จแล้วค่อยมาอ่านก็ได้
อืมโอเคโอเค เดี๋ยวฉันลองคิดดูก่อนแล้วกันแล้วถ้าเกิดไปแล้วกลับมากี่โมงเนี่ย
โอเค โห ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเอง
งั้นพวกเราขอคิดดูก่อนกันแล้วกันนะ
KFC ยินดีต้อนรับค่ะ
แจ้งทำไมช้าจังอ่ะพวกเรามารอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
ก็เราไปซื้อของมาไง โห
โอ้
รอนิดรอหน่อยเป็นไรอ่ะ
ไปซื้ออะไรมา
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ครีมทาผิว
ไม่เห็นดูเลยสิ
แล้วก็ นี่ แคปซูล
ระหว่างที่เราดูของเราสั่งของกินกันก่อนนะ
นี่ เอาสิ เรียกพี่เขาสิ
พี่คะ
คะ นี่มีด้วยนะ
ขอสั่งของหน่อยค่ะ
สวยสำหรับผู้หญิง
สั่งชุดจุใจค่ะ
ผิวขาวด้วย
เพิ่มกี่ชุดคะ9ชุดค่ะ
เดี๋ยว เอาน้ำโค้ก9แก้วค่ะ
เฮ้ยเราว่าน้ำอัดลมมันไม่ดีเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าดีกว่าไหม ใช่
ก็ได้ งั้นเอาน้ำเปล่า9แก้วก็ได้
แต่เราอยากกินน้ำอัดลม
น้ำเปล่า9แก้วใช่ไหมคะ
ไม่ดีหรอก
นี่ จะรับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ้วน
เอาอะไรอีกไหมอ่ะ เอากลับบ้านไหมพวกเธอ
แค่นี้แหละ
เอาเปล่า
เอาแค่นี้ดีกว่า
แค่นี้แหละเออ
รอสักครู่นะคะ นี่ของมาเก็บของมันแพง
ฉันอยากทาลิปอะตัวเนี้ยสวยเลยนะ
ไม่ได้หรอก ถ้าอยากได้มันต้องซื้อเร็วเอามา ก็มันแพง ไม่เราดีสวยไหม
สวยยังใครซื้อให้เหรอ
แม่
นี่ทุกคนมาดูโทรศัพท์ของแจงเร็วเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ
ไหนอะ
ไหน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 
ไหน ไหนแล้ว
นี่ไง สวยไหม
เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้แพงมากไม่ใช่เหรอแล้วตังค์ที่ไหนมาซื้อเนี่ย
แม่เราซื้อให้อ่ะพอดีว่าแม่เรารวยอ่ะ
เธอไม่สงสารแม่เธอเหรอ
ไม่อ่ะก็แม่เราตามใจเราปกติอยู่แล้วอ่ะ
ถึงแม้ว่าแม่เธอจะรวยแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าเธอใช้เงินแบบเนี้ยนะสักวันอะยังไงเงินแม่เธอก็จะหมดไปอยู่ดีแหละ
ตัวใหญ่มาก เธอดูแจงสิทำหน้าเศร้าอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเธอดูสิ
แจงจะเป็นอะไรเหรอวันนี้น่าเศร้าๆนะ
แม่เราเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าใช้เงินผ่าตัดสูงมาก
ไหนเธอบอกว่าแม่เธอรวยมากไม่ใช่เหรอเงินแค่นี้เธอต้องจ่ายได้อยู่แล้ว
เราใช้เงินแม่ซื้อเสื้อผ้าหมดแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้บ้านเราไม่เหลือตังค์
สมควร
เห็นไหมแจงถ้าเธอเชื่อเราตั้งแต่ทีแรกอะเรื่องราวมันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ
ต่อไปนะเราจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้ว เราขอสัญญา
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม